ก้องซด
พชร์มู
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับ
ค่ะวันนี้เราอยู่กับน้อง
วันนี้เราลงใต้
อ่า
เออ
ร้านอะไรพี่พศ
ร้านเอม
ร้านเอม
เอมนะคะอาหารใต
เอมเอ ไอ เอ็มเอ
้
สวัสดีครับ
มอาหารใต้สไตล์คนใต้ทำกินกันในครอบครัว
อ่า และนี่คือเชฟและเจ้าของร้านน้องโจ้ค่ะ
สวัสดี
นี่สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
ครับน้องโจ
ะ
รับ
น้องโจ้ร้านน้องคอนเซปต์คืออะไร
เป็นอาหารใต้ครับ แต่ก็จะเป็นแบบสูตรแบบทำกินในครอบครัว
อืม
เหมือนแบบกินข้าวบ้านประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
น้อง
มันก็จะเข้มข้นเนาะ
ใช่ครับ
มาจากนครศรีนะนครศรีธรรมราช
จะ ใช่ครับ จะเป็น ระหว่างนครศรีกับเกาะสมุย
แล้วน้องเป็นคนจังหวัดอะไร
อืม ก็นครศรีธรรมราชเอาเพชรบูรณ์อ่ะแล้วไปทำไม
เป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เพชรบูรณ์แล้ว
แล้วไปทำ
นครศรี
ก็ไปเคยไปอยู่
นครศรีได้ไง
ไปอยู่เกาะสมุยมา ไปทำร้านอาหาร
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับ <chuckles>
อื ม
อ๋อนึกมีแฟนอยู่ทางสมุย
อ๋อ ไม่มีครับ <chuckles> ใช่ครับอา
โอ้รสชาติเหมือนกันอย่างนี้ไง อ๋อแล้วอาหารอาหารน้องแล้วแล้วอยู่ไหนร้านอยู่ไหนลูก
อืม
ตอนนี้ร้านตั้งอยู่ที่ อ่า อารีย์ซอย สี่ ครับ โรงแรม josh hotel
อื
จอร์จโฮเทล
อารีย์ซอย สี่ฝั่งเหนือครับ
ม
ฮะก็เปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะ
อ๋อ
อาจะปิดวันจันทร์ครับ
เอ้ยตั้งแต่วันอังคารถึงอาทิตย์หยุดวันจันทร์นะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
สิบเอ็ดโมงถึงยี่สิบสาม ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ใช่ครับ
ใครสนใจไปทานก็แล้วเรามีส่งส่งไลน์ไหมเอ้ยส่งทาง
มีครับมีครับ
แก๊ปเกิบอะไรเงี้ย
แพลตฟอร์มไหม
มีมีครับ
เออ
มีครับ
แล้วมีเบอร์ไหมเบอร์บอกเบอร์เลยลูก
อืม
อ่า เบอร์ ศูนย์หกห้า ครับ สามแปดห้า ห้าห้าหกห้า ครับ
อ่าเห็นบอกวันนี้มีโปรโมชั่นนี่พี่พศ
เนี่ย เออ
โปรโมชั่นอะไรคะคุณลูก
ใช่ครับอ่า ถ้าแบบ Subscribe รายการ หรือ แล้วก็นำไปโชว์กับทางร้าน เดี๋ยวเรามีส่วนลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เยอะนะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เยอะมากเลยนะสับจะให้หรือแคปรายการมาถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
บอกมาจากก้องซดพชร์มูก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ
อืมอ่ะแล้วบรรยากาศร้านนี่เป็นยังไงแบบอยู่ในซอยอารีนี่อยู่พอเข้าไปอารีไปเลี้ยวขวาใช่ไหม
มามา
ใช่ครับ จะอยู่ซอยอารีย์ฝั่งเหนือครับ ซอย สี่ ฝั่งเหนือ
อืมดูเลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะไปอารีซอยหนึ่งแล้วก็ตรงเข้าไปเรื่อยๆ
อื ม
ใช่ครับ
ปึ้งถ้าตรงสุดมันก็กระทรวงการคลัง
อ๋
ใช่ครับ
อืม
จะอยู่อ่า
อ
ในโรงแรม josh hotel ครับ
อร่อยดูท่าทางแล้วแบบว่าน่าทานมากนะคะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวมาดูเมนูนี้ก่อนเลยไอ้เพิร์ดดูนี่ก่อนไหม
เออ สูตรอาหารนี่มันใต้ชัดเจนเลยป่ะ
จ้า ใต้เลยครับ จากใต้เลย
อืม
ร้านเขาสวยเหมือนกันไหมพี่พศเมื่อกี้เห็นรูปอยู่
เห็นเห็นอ่ะอันนี้ก่อนไหม
อ่ะ อะไรอ่ะ
ครับตัวนี้
ทุกคนต้องชอบทานใบเหลียงผัดไข่ใส่กุ้งแห้ง
ตัวนี้จะเป็น ใบเหลียงผัดไข่ ใช่ครับความพิเศษของมันจะมีกุ้งเสียบกับกากหมูครับ
เป็นไงคุณพี่ อ๋อ
เออเนี่ยเห็นไหมเขาแปลกเพราะเขามีกุ้งแห้งโรยที่อื่นไม่มีอาเนาะอ่าคุณ
อ๋อคุณพศ คุณพศลองก่อนเลยไหม
อืมอ่ะขอลองหน่อยเพราะเมื่อกี้
เออลองเลยลองเลยเอาข้าวเปล่าไหม
ใบเหลียงนี่ข้าวมันๆนะแบบใบมันจะมัน
เอาข้าวเปล่ามาข้าวเปล่าขอไปพี่พศหน่อยนิดเดียว
ๆอืมโอ๊ยเอาก็ได้นิดนึง
นิดหนึ่งพี่พศลองท้องหน่อยเดี๋ยวมันเสาะท้อง
พอแล้วเนาะ เพราะว่ากางเกงกำลังสวยๆเดี๋ยวอ้วนขึ้นมาอีก
ถ่ายพี่พศหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายจะใบเหลียงไม่ถ่ายพจน์อานนท์เลย
หุ่นกำลังแบบว่า อุ้ยถ่ายพอปวดมาพุงกลมเลย
อ่ะลองลองชิมสิ
แต่ไม่เป็นไรเราชิมชิม
ลองชิมสิเขาอร่อยไหมดูสิ อันนี้จานเท่าไหร่ลูกใบเหลียงไปขายนี้
อ่าจานละสองร้อยบาทครับ
โอ้เพราะคุณมีอร่อยไหมเลิศไหม
อืม อร่อยตรงมีกุ้งแห้งกับกากหมู
โอ
ใช่ครับ
ด้วย อืม้
เป็นสูตรทางน้องเองเหรอ
ใช่ครับก็จะเป็นแบบผัดกินกันในครอบครัวก็จะประมาณนี้เลยครับมาจากสมุย
โอ้น่าน่ะคุณพจน์อานนท์กินละ
อร่อยอร่อย
แล้วมาอันนี้ค่ะมีอันนี้น้ำพริกอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกโจรครับ
น้ำพริกโจรเหรอ
น้ำพริกโจรหรือน้ำชุบหยำ
อ๋อถ้ากินไปมันจะมาปล้นหรอมะ
น้ำ เออ
<chuckles>
กินกับอะไรกินกับหมูทอด
กินกับหมูโคครับตัวนี้เขาเรียกว่าหมูโคไข่ต้มใช่ครับ
แล้วก็ไข่ไข่ต้ม อืมของคุณเดี๋ยวลองกินน้ำจิ้มมือสิน้ำพริกคุณที่อร่อยไหมตักข้าวหน่อยตักข้าว น้ำพริกนี่ชุดเท่าไหร่ครับลูกน้องโจ้
อ่าน้ำพริกชุดละสองร้อยยี่สิบบาทครับ
พอแล้วนิดเดียวพอนิดเดียวพอตาย พี่อ้วนตายเลย
อืม
เอออ่ะน้ำพริกเนี่ยกินน้ำพริกกินหน่อยนี่ชุดละสองร้อยยี่สิบบาทเหรอ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเบสน้ำพริกกะปิแล้วก็จะมีเครื่องมีกุ้งมีสละมี
แล้วมีกุ้งเหรอ
นี่อันนี้
มะนาวครับ
แกงเลียงเอ้ยไม่ใช่แกง
ตัวนี้เป็นแกง
ไตไปอ่
ไต
ไตปลา
แกงเลียง
ะ
แกงไตปลาทรงเครื่องครับตัวนี้
แกงไตปลาอืม
นี่เอาไหม
อ่ะเขาจับไม่ถูกเลยจะจับพี่ก้องหรือจับพด
อืม บ๊อบพี่บ๊อบ
ลองทานกับหมูโคดูนะ
ลองกินดิ
นี่แกงไตปลา
เอาไงบ้างอืมน่าแซ่บ
แกงไตปลาครับ
น่าทานมากลอง
เนาะ
ถ้าแกงไตปลาทั่วไปก็จะมีแค่เนื้อปลาแต่ของเราก็จะมีความพิเศษมี
ลองลอง หุยนี่เนื้อปลามีกุ้งด้วย
มีหมูมีกุ้งมีไข่นกกระทาแล้วก็มีเม็ดอ่าเม็ด มะม่วงครับ
ฉันเอาก่อนฉันเอาเลือกปลาพี่กุ้งเอากุ้งไป
เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้อ่าสองร้อยแปดสิบบาทครับ
น่าทานมากท่านผู้ชม
ก็จะมีแบบความ รสชาติจัดจ้านแบบทางใต้เลย
ราคา ราคาแบบสมน้ำสมเนื้อนะแบบ นี่อะไรไข่เหรอ
ไข่นกกระทาครับ
พี่พศอร่อยกินเลย
อืม เนี่ยกำลังจะทาน
อื้อหือ
แกงเลียงเนี่ยไอ้แกง
แกงไตปลา
เหลือง
ไตปลาเนี่ยชอบกินหน่อไม้
ครับ
ดีมากเลยอ่ะ
อืม
อือหือ
อืม ไม่เผ็ด
ใช่ครับไม่เผ็ดมากแต่ก็รสชาติแบบจัดจ้าน
แต่ รสใต้
กลิ่นขึ้นก่อนเข้าไปจมูกเลยรส
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาชิมเยอะเหลือเมนูเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเมนูแต่
มีขนมด้วยครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อไหม
ได้ครับ
อ่ะ เบรกสักครู่
ก้องซด
พชร์มู
เนี่ยเดี๋ยววันนี้นะจะไปดูหอแต๋วแตกรอบหนึ่ง
อืม อืม
อยากไปดูสนุกมากไปดูยังโจ้
เข้าแล้ว
ยังเลยครับเดี๋ยวว่าจะไปดูอยู่ครับ
ไปดูเลยสนุกพี่หลุยเล่นเก่งมากไปดูเลย
วันนี้ทำเงินพุ่งสู่ยี่สิบล้าน
ได้ครับ
เออต้องไปดูนะศุกร์เสาร์ที่นี่อย่าพลาดเลยทุกโรงภาพยนตร์ในเครือ
อืม ฝากด้วยฝากด้วย
เออ
อ่ะมากินข้าวกันต่อไหนบอกเบอร์จะติดต่อยังไงถ้าคน
อ่า
ครับ
อยาก
ไปกิน
สั่งไปทานที่บ้านมีส่งไหม
ได้ครับสามารถอ่าสามารถโทรติดต่อที่ร้านได้นะครับศูนย์หกห้าครับสามแปดห้าห้าห้าหกห้าครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะการันตีว่าความอร่อย อร่อยจริง
มีมีส่งอะไรบ้างมีทุกแพลตฟอร์ม
อ่ามีทุกทุกแพลตฟอร์มนะครับ
มีอะไรครับ ไลน์แมน
ใช่ครับ ไลน์ แมน มี Grab
ครับ
ครับ
โรบินฮูด
โรบินฮูด
ครับ
อ่ะมาต่อแม่ข้างในรสผัดสตอ
ตัวนี้เป็น
ผัดตอผัดกุ้ง
ใช่ครับกะปิ กุ้งผัดกะปิสะตอครับตัวนี้
โอ้ย
นะ
เพิ่งกินสตอป่ะ
กิน
อ่ะลองสิลองสิ
ของชอบเลยแหละ
อ๋อเข้าปากเข้าปากเข้าเปล่าเข้าเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาแต่สตอ
เข้าเปล่าเข้าเปล่าหน่อย
เขารสชาติเป็นอาหารใต้จริงๆอ่ะ
ใช่ครับก็จะแบบเน้นแบบรสชาติทางใต้เลยยังไม่ไม่ไม่ได้ปรับเข้าหาคนเมืองครับ
จริงๆ โอ้โห อร่อยมากเอออร่อยมากที่ชู่ตรงนี้ไม่พออร่อยมากเลยสตอผัดเท่าไหร่จานเท่าไหร่คะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แฮกเซอร์เพราะว่า
อ่าสตอตัวนี้จานละอ่าสองร้อยสิสองร้อยสี่สิบครับ
เออไม่แพงเลยมาต่ออันนี้ค่ะอะไรคะ
ตัวนี้เป็นแกงเลียงเทครับเป็นแกงเลียงแต่ใส่
โอ้
ใส่กะทิ
กะทิ แบบทางใต้แล้วก็เป็นกุ้งสด
โอ้เดี๋ยวพี่ ลองชิมนี้ผัดสตอเป็นไงคุณพี่
อ่าตัว
อร่อย
เดี๋ยวชิมน้ำแกงเลียงหน่อย
ตัวนี้เขาจะรับประทานกับน้ำพริกกะปิครับ
อ๋อเหรอต้องกินคู่กันเหรอ
ใช่ครับ
กับกินเปล่ากินชานะชิม
กินกินเปล่าๆก็ได้ครับ
อ่า
ไม่แต่คนถ้าเขาไม่ชอบเผ็ดมากเขาจะสั่งแบบไม่เผ็ดมากได้ไหม
ใช่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะไม่เผ็ดเลยครับได้ครับสามารถสามารถบอกได้เลยว่า
อันนี้พี่พศ อันนี้อร่อย
ต้องการเผ็ดขนาดไหน
ลองกินดิ อันนี้อร่อย อ่ะมาต่อนี้ค่ะข้างหน้าคืออะไรคะ
ข้างหน้าเป็นหมูฮ้องครับ
หมูฮ้อง
หมูฮอง
หมูฮ้อง
หมูฮ้องมันของภูเก็ตไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับก็จะมีแบบรสชาติหวานๆเปรี้ยว
โอ้ยหมูฮ้องนี่พี่ก้องน่ากินมาก
หมูหมูเขาคุณเคี่ยวนานไหม
ๆนานครับตัวนี้เคี่ยวแบบหกชั่วโมงได้ครับ
โอ้โห เปื่อยไหมเนี่ยหกชั่วโมงเลยเหรอ
หมูฮ้องแบบ
เปื่อยตายเลยนะเนี่ย ไหนคุณพจน์อานนท์ชิมสิคะ
ชิมดู
ก็จะตัด
โอ้ย
ตัดความหวานกับอ่าน้ำจิ้มซีฟูดครับ
ละลายในปากเลยที่เขาบอกละลายในปากมีจริง
ไหนดูสิ อืม
อืม
เป็นไง สุดยอด
ฮ้องจริงๆฮ้องจริงๆ
อ่ะอันนี้ค่ะอันนี้อันนี้
ตัวนี้จะเป็นแกงส้มครับแกงส้มปลากระพงอ้อดิบ
โอ้โหอันนี้นะคะจานนี้เท่าไหร่คะคุณ
จานนี้สองร้อยแปดสิบบาทครับ
อุ้ยพี่ก้องกินหมูฮ้องกับแกงไตปลาเข้ากันมากเลยอ่ะ
มากเลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวดูนี้ต้องหนูกิน
ตัวนี้ก็จะมีรสชาติแบบเข้มข้นเหมือนกันครับ
อ่ะต่อไปเป็นอะไรปลาอะไรจานเม็ดเตาเต้ย
ตัวนี้เป็นปลาจาระเม็ดเป็นปลาจาระเม็ดครับทอดซอสคุณยายเป็นซอสสูตรทางร้านครับ
โอ้ยของน่ากินมาก
อืมนี่อันนี้
ล่าสุดดำๆนั้นอะไร
อ่าข้างหน้าจะเป็นหมึกผัดน้ำดำครับ
อืม
พี่พจน์มา
อร่อยอ่ะบอกหน่อยเลยบอกเบอร์อีกรอบหนึ่งเร็ว
อืม
อ่าเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์หกห้าครับสามแปดห้าห้าห้าหก
เอานี่
ขอ
ห้าครับ
นี่นี่
น้ำจิ้มสูตรคุณยายหน่อย
บอกเบอร์ใหม่บอกเบอร์ใหม่
ศูนย์หกห้าครับสามแปดห้าห้าห้าหกห้าครับ
อ่ะแถวนี้มีขนมด้วยท่านผู้ชม
อืม
ใช่ครับวันนี้อ่าเป็นขนมอินทนิลครับ
อินทนินหากินยากนะ อินทนินเนี่ยหากินยากไหนดูจะเป็นยังไงน้อง
เป็นยังไงคุณเล่าสิคุณเล่าสิ
อ่าตัวนี้จะเป็นขนมอินทนิลที่ทำจากอ่าใบเตยครับ
อืม เอานั้นปลาหมึกนะที่กล้องจับอยู่อะ
ปลาหมึกผัดน้ำดำครับ
ปลาหมึกผักน้ำดำ
อ่าจะทานกับมะนาวครับบีบมะนาวนิดหนึ่งก่อนทาน
อ๋อ
แต่หมูฮ้องนี้เด็ดมากท่านผู้ชม
อืมปลาเลิศ
เราเอาปลาหมึกผักน้ำดำหน่อย
อืมอร่อยมาก บีบมะนาวต้องบีบมะนาวพี่พศบีบมะนาว
บีบมะนาวนิดนึงครับ
มา
เฮ้ยมันดำแล้วอะ
บีบนิดนึง
ตัวนี้จะผัดใส่กับหมึกของปลาหมึกอะครับ
อืมท่านผู้ชมที่ชมอยู่ไม่ใช่ว่าพวกเราหายไปไหนนะเรากำลังชิมอยู่อย่างเงียบๆกันอะ
บอกเบอร์บอกเบอร์
ศูนย์หกห้าครับสามแปดห้าห้าห้าหกห้าครับ
อืมบอกเบอร์โจ้บอกเบอร์
เบอร์ที่ร้าน
โจ้อย่าช้าบอกเบอร์บอกไปเรื่อยลูกได้ทางไหนบอกไปเรื่อย
ร้านตั้งอยู่ที่อ่าอารีซอยสี่ครับโรงแรม josh hotel ครับ
เปิดได้กี่โมงกี่โมง
นี่เหรอขนมเหรอ
เปิด สิบเอ็ดโมงครับถึงห้าทุ่มครับ
ตายปลาหนูรสมากเลยโจ้
ขอบคุณครับ
อืม
อ่าก่อนก่อนหน้านี้ครับเราเปิดก่อนโควิดนะครับช่วงก่อนโควิดเราเปิดที่ที่โรงแรมจอชเหมือนกันเป็นร้านเมริโกครับแล้วเราก็ ย้ายกลับไปที่สมุยไปเปิดที่สมุยช่วงโควิด
อืม
แล้วก็พอ สถานการณ์ดีขึ้นแล้วเราก็เลยกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็
อืม
rebranding ใหม่เป็นร้าน AIM ครับ
อืมอืมอืมเลิศ <coughs> บอกเบอร์บอกเบอร์
เบอร์นะครับศูนย์หกห้าสามแปดห้าห้าห้าหกห้าครับ
<laughs> ปลาหมึกดำเป็นไงบ้างหมึกผัดน้ำดำเป็นไงบ้าง
นี่ขนมน้ำรัดกะทิหน่อย
โอ้ย
ขอหน่อไม้หน่อย
น้องเอ้ย
อร่อยจริงๆท่านผู้ชม
อืม
อันนี้ปลาอะไรเนี่ยน้อง
รสชาติของ เป็นอ่า ปลาซาบะครับตัวนี้
อ๋อ
อร่อยอ่ะ
กินไม่หยุดแล้วเนี่ย
บอกเบอร์บอกเบอร์
ศูนย์หกห้าครับสามแปดห้าห้าห้าหกห้าครับ
อืมอืม อ่ะพี่พศกินได้แล้วของหวาน
อืม ขนมอินทนิล
ขนมอินทนิลครับ
นี่นะท่านผู้ชมอ่ะดู แล้วราดกะทิ
ราดไหม
น่าทานมาก หาทานยากขนมอินทนิล ทานอาหาร ใต้เสร็จทานขนมโอ้ สวรรค์
เออ เอาบอกเบอร์บอกเบอร์
ว้าว
บอกชื่อร้านเปิดเมื่อไหร่
ศูนย์หกห้าครับสามแปดห้าห้าห้าหกห้าครับ ปิดทุกวันจันทร์นะครับเปิดอังคารถึงอาทิตย์ครับเวลา สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มครับ
อืม มีส่วนลดด้วยโปรโมชั่นโปรโมชั่น
อ่าโปรโมชั่นนะครับอ่าถ้า Subscribe รายการนะครับไป โชว์ที่ร้านนะครับรับส่วนลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เออแล้วโจ้อยู่ทุกวันไหม
อยู่ทุกวันครับ
อืมโจ้พูด
โจ้ทำเองเหรอกับข้าวเนี่ย
ใช่ครับ
จริงเหรอ เก่งไม่มีแฟนยังเนี่ย
ยังครับ
ร้านก็เก่งนะเนี่ย
ใครมาก็ถามมีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยังหมดนะ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยอะไรนะ
โอเค
ฮะ
มามาป้าย อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยจนต้อง
กราบ
กราบ
ขอบคุณ
มอบป้าย มอบป้าย อร่อยจริงๆอ่ะพี่ยงค่ะ
อร่อยมากท่านผู้ชมอย่าลืมไปทานกันนะอยู่ซอยอารี
มอบป้ายแล้ว
อารีซอยสี่
เออ
ซอยอารีพหลโยธิน
ครับ
เจ็ดว่า
เจ็ดใช่ครับพหลโยธินเจ็ดครับ
เจ็ด
จอร์จทาวน์ไปเลยบอกเบอร์สุดท้ายละ
จอห์นโฮเทลครับเบอร์ร้านนะครับ
เออต้องโฮเทล <laughs>
<laughs> ศูนย์หกห้าครับสามแปดห้าห้าห้าหกห้าครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้า
อืม
หรือสามารถจองโต๊ะก่อนได้เลยนะครับ
เราไปไหน โทรโทรจองโต๊ะเลยแล้วว่าจะส่งก็ได้นะช่วงหน้าเราไปวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีต้นกำเนิดพระผงสุพรรณแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันครับ
เออ ก้องซด พชร์มู